คงเราลืมไปไอ้พวกกล้าลังดีจะให้ค่าทำใจให้อภัยไม่มี ผิดแค่หนึ่งกา ฟังลึกใจเราข้าไม่คิดเยียวยาแต่จะแพ้และเผาพระที่ยังรอทำเวรกรรมที่รอสัตว์สร้างใครสันติเจรจาก็ทรยศหักหลัง เจ้าหญิงจะต้องชดใช้วันนั้นที่ทำเอาไว้อะไรที่มันได้รักไป ลมพายุมาเห็นเป็นเมฆดำมัวหมดเลยทางหลบเยือกยำหาฟ้าเทเข้าลงในกระหน่ำดิ่งดึงให้จมดิ่งดึงให้จมแกต้องชดใช้จะมันไหลไปต่อตาเลือดก็ต้องล้างกันด้วยเลือดเอามือทาสาสาแค่ที่แรงน้ำป่าดิ่งดึงให้จมให้แกละทอมคิดช่วยโลกันที่มืดเดอจะรับได้ไหมกับทุกคืนที่ต้องเจอเจอเอาคนรักแกมาคิดให้เลือดเต็มตาแล้วแกช่วยเขาไม่ได้จะทนได้ไหวเหรอแกจะจำทุกภาพเขาร้องไห้ลำพันแต่ไม่อาจช่วยคนรักที่ถูกปลิ้นวิญญาณแกคงได้ซึ้งในความเจ็บทรมานและคงได้รู้เข้าใจนี่ไงเหตุผลแค่นั้นลมพายุมาให้เป็นเมฆดำ มัวหมดเลยทางให้หลบเยือกยามหาฟ้าเทเข้าลงในการนำดิ่งดึงให้จมดิ่งดึงให้จมแกต้องชดใช้จนมันไหลไปต่อตาเลือดก็ต้องล้างกันด้วยเลือดเอามือทาสาสาแค่ที่แรงน้ำป่าดิ่งดึงให้จมให้แกละทอม
<laughs> ป้ากูร้องเพลงกับผีไปดีกว่า